สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องยังมือเสาพี่น้องทายยังหน่อยบักเขือเทศพี่น้อง กำลังสิพ่อได้ตำบักทั่วก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเด้อ บักทั่วก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เป็นหน่วยเป็นดอกแล้ว ปล่อยกับผัก ต้นตะไคร้ ตอนเสาทายได้ยังไงพี่น้องบักพริก ผักอีตูแล้วพี่น้องเด้อหลายค่ะ บักพริกข่อยปลูกหลายหลายปีนี้ เดี๋ยวเอาหัวมาล้อมเอาพี่น้อง เพราะว่ากระต่ายมันอันนี้ กระต่ายมันมากินใบพริกโอ้ยบักพริกสามต้นนี่ไม่อ่อนซ่อนได้หามเงี้ย นี่อ่อนซ่อนอะไร แตก บักเขือตอแหลพี่น้องข่อยบ่ได้มาซองหลายมื้อป้าดตัว มีไอ้พวกกำทั้งในมัน บ่ได้ตัดใบออกสิตัดใบออกพี่น้องมันจังเห็นเดียวเห็น บักพริกนี่กำลังสิเป็นดอก โอ้ยผักหอมเปรย์ไหมพี่น้องบ่มีเวลาเอาเปรเลยโอ้ยโอ้ยยุ่งเอ้าเอ้า ผักใส่กระแตกยอด ผักพริกกระดกดกโอ้ยเบียกผักเนี่ย พุ่นน่ะ ผักพริกอันนี้มันต้นสูงสูงเนาะ ยุ่งหลาย ผักปังเก็บไปสันนะได้พี่น้องเด็ดแล้วผักบุ้งมาท่านเด็ดพี่น้องอาทิตย์นี้นะสิไล่สดกินกับผักบุ้งตำบักหุ่ง กับผักอีตู้บานเพอเวอร์อยู่พี่น้องอ๋อนี่ พุ่นน่ะ ข้าแต่รับเมียงานแต่คือมันไม่มีเวลาเก็บผักเลยพี่น้อง ผักแพรวด้วยพี่น้องเด้อ คนกับบักพริกพี่น้องใบบักกูดโอ้ยผัก มีหมดสุอย่างสุแนวพี่น้องสลัดแหน่กันมีกับบักสีดอกพี่น้อง ผักเกษตรกับพวงแตกพี่น้อง ต้นไม้ซ้ำหัวข่อยละสูงซ้ำข่อยละ โอเคพี่น้องเดี๋ยวพับเบื้องหน้าบ้านเด้อหน่อยหนึ่ง อ่าพี่น้องมาเบื้องหน้าบ้านบัดนี้เบื้องดอกบักเขียเนี่ยต้นน้อยๆดอก ต้นน้อยๆไม่ไม่ดอกดอกดอกเนี่ย แล้วก็ดอก ผักซี่ปลูกอยู่ทางใต้ บัดนี้มันก็สิบ่ใหญ่อันตัว โหระพาพี่น้องกันมีก็บ่กิน กันมีก็บ่กินเนี่ย อันนี้ก็บักพริกที่มันสิเป็นดอกเป็นหน่วย สะระแหน่ปลูกลงดินพี่น้อง สิมาตัดถิ่มอยู่ ผักหอมมันสิเศร้าเป็นแล้วมันสิเป็นดอกแล้ว เบิ่งผักไส้เลยพี่น้องเออน่ะ เกิดน้ำค้างเนี่ยมีทางแตนมาเฮ็ดจังไดบ่สิได้กิน อือ มันเท้ายอดกันไปสิขึ้นเฮียนไหม สิได้หาอาหารไหมมาใหม่โอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องบ๊ายบายปุนปุน